พระคาถาเศรษฐีนวโกฏเป็นพระคาถาตามตำราโบราณท่านว่าเปี่ยมไปด้วยอิทธิคุณแรงกล้าทางด้านมหาโชค มหาลาภ และโภคสมบัติ ผู้ใดได้สักการะบูชาตามตำราแล้ว ผู้นั้นจะประสบความสำเร็จ ร่ำรวย รุ่งเรือง เป็นมหาเศรษฐี เพิ่มพูนบารมี ทรัพย์สินเนืองนอง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยาเตชะสา นวเศรษฐีมหาปุญญา ยสะเศรษฐีจะอาทิโก สิริโกเมนทโกจาปิ ชาติโลจะสุมังคโล อนาถปินทิโกนาโถ วิสาขาอัคคสาวิกา สุมโนโชติโกอัคโค ทนัญชโยจะทายโก เตสังปุญญานุภาเวนะ สัพพสิทธิภวันตุเม ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย ด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย และด้วยอานุภาพแห่งบุญของเศรษฐี ผู้มีบุญมากทั้งเก้าท่าน มีท่านยสเศรษฐีเป็นต้น พร้อมทั้งท่านมณฑกะเศรษฐี ผู้มีสิริมงคลคือบุญลักษณะ ท่านชตินเศรษฐี ท่านสุมังคลเศรษฐี ท่านอนาถปิณฑิเศรษฐี ผู้เป็นที่พึ่งของคนยาก ท่านวิสาขาสาวิกาผู้เลิศ ท่านสุมนเศรษฐี ท่านโชติโกเศรษฐีผู้เลิศ และท่านธนัญชัยเศรษฐี ผู้ยินดีถวายปัจจัย ขอความสำเร็จทุกอย่าง ทั้งหน้าที่การงาน ทรัพย์สมบัติ ความไม่มีโรค ทั้งมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ นิพพานสมบัติ จงมีแก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ